ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องครับผมสำหรับไอศาล สานศิลป์เจ้าของผลงานเพลงดังระเบิดเวลาขอบใจเด้อออกจากค่ายเซิ้ง มิวสิคหอบฝันไปเซ็นสัญญาอยู่ที่ GMM แกรมมี่โกลด์ หุยมันเป็นแมวใดนอบัดที่นี่นอหนุ่มจิระสิเว้าสู่ฟังครับ สวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่จักรวาลลูกทุ่งกบักลาหนุ่มจิระนะครับผมพี่น้องครับผมเรื่องเล่าของไอศาล สานศิลป์ย้ายจากเซิ้ง มิวสิคนะฮะไปยูแกรมมี่โกลด์มันเกิดอีหยังขึ้นพี่น้องครับผมเดี๋ยวหนุ่มจิระสิเว้าสู่ฟังแต่ก่อนจะไปฟังเรื่องเล่านี่นะครับผมกดไลค์ให้ก่อนกดติดตามช่องให้แน่หรือว่าสิกด save คลิปไว้รวมถึงได้ฟังเรื่องเล่าแล้วคอมเมนต์เข้ามาพี่น้องครับผมต้องบอกว่าไอศาล สานศิลป์พี่น้องครับเจ้าของผลงานเพลงดังหลายผลงานเพลงเลยเป็นอินดี้อีกหนึ่งคนพี่น้องครับที่มีเสียงละมุนมีเสียงหนุ่มๆฟังแบบเพราะๆเพลงซากันล่องบาดลึกถึงหัวใจเลยบ่ว่าสิเป็นระเบิดเวลากะขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮานี่ <laughs> เอาซ้ำนี่จะลองหลายนะครับผมรวมถึงอีกหลายผลงานเพลงพี่น้องครับผมซึ่งก้อนหน้านี้เนาะหลายผู้หลายคนหูดีนะครับว่าอ้ายศาล สานศิลป์เนี่ยอยู่กับเซิ้ง มิวสิคพี่น้องครับผมหรือว่าเอ่อแก๊งไทยบ้าน เดอะซีรีส์นั่นเองนะฮะหรือว่าจักรวาลไทยบ้านของเพื่อนนั่นแหละพี่น้องครับผมคือแต่ละผลงานเพลงที่ออกมากับถืออกถือใจแฟนคลับแฟนเพลงพี่น้องครับแต่ว่าอยู่ๆพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยไอศาล สานศิลป์นะครับหอบฝันไปเซ็นสัญญาอยู่ที่ GMM แกรมมี่โกลด์ ออกจากเซิ้ง มิวสิคแล้วพี่น้องครับผมงานนี้ออกจากปากของอ้ายศาล สานศิลป์เองเลยนะครับผมเพิ่นว่าจังสี่พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นกับเพิ่นเพิ่นว่าจังสั่นนะครับผมก้าวแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก้าวใหม่ในเส้นทางศิลปินก้าวสำคัญกับโอกาสสู่ GMM แกรมมี่โกลด์ ขอบพระคุณผู้บริหาร GMM แกรมมี่โกลด์ ขอบคุณพี่เนนสุภชัยนินละวันที่มอบให้โอกาสได้ร่วมงานกับแกรมมี่โกลด์ขอบพระคุณอาจารย์ตะพงศักดิ์ถนอมใจอาจารย์ต้านฤทธิ์อรัญรุตอาจารย์สุสุทธิพงศ์ อุพลเถียน อาจารย์นุภานุวัฒน์วิเศษวงศาให้คำปรึกษาเสมอมาขอบคุณผู้บริหารเซิ้ง มิวสิคไทยบ้านสตูดิโอที่ดูแลและสร้างศาล สานศิลป์คนนี้ขึ้นมาขอบคุณอาจารย์และพี่ชายพี่ติ๊กปรีชาปัดภัยที่เขียนเพลงและเขียนบทชีวิตสู่เส้นทางนี้ขอบคุณคู่ชีวิตครอบครัวเพื่อนฝูงที่ผลักดันและคอย support ในทุกๆเรื่องกราบขอบพระคุณแฟนๆที่ให้การสนับสนุนเสมอมาจากหัวใจของศาล สานศิลป์พี่น้องครับผมต้องบอกว่า ออกจากเซิ้ง มิวสิคนะฮะหรือว่าไทบ้านสตูดิโอนี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็เตรียมมีผลงานเพลงใหม่กับ จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่โกลด์ ส่วนหนึ่งก็คือแสดงความยินดีพี่น้องครับผมเพราะว่ายังถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวกันแล้วกันเนาะเอาจริงพี่น้องครับคนมีคุณภาพนักร้องที่เสียงดีและมีคุณภาพอย่างไอศาล สานศิลป์พี่น้องครับเป็นอีกหนึ่งคนเลยที่ว่าบ่ได้วัดเจ้าของที่หน้าตาหรือว่ารูปร่างวัดที่ผลงานเท่านั้นและหนุ่มจิระเชื่อว่าบ่ว่าสิอยู่เซิ้ง มิวสิคคือเก่าหรือว่าการไปเติบโตในอีกหนึ่งเส้นทางอีกหนึ่งหม่องก็คือ จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่โกลด์ก็สิเติบโตและผลงานเพลงก็สิเพราะคือเก่าพี่น้องครับดังนั้นเฮาเนาะเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับก็ได้แต่ทำหน้าที่ในการรอติดตามว่าผลงานเพลงใหม่ภายใต้หลังคาของ จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่โกลด์สิออกมาในรูปแบบใดสิม่วนถืออกถือใจบ่ เอฟ ซี ก็ต้องรอติดตามคอยเชียร์คอยสนับสนุนกันแล้วกันในการแบบว่าสู่ก้าวใหม่ของไอศาล สานศิลป์เนาะพี่น้องเนาะเอ้าได้ฟังเรื่องราวแล้วคอมเมนต์เข้ามา บอกเขามากันแล้วกันพี่น้องครับผมว่าคิดเห็นแบบใดกับเรื่องนี้หรือว่ากดไลค์ซื่อๆก็ได้กดติดตามให้แน่เออช่องนี้บ่ได้มีคนติดตามหลายฝากเป็นให้อกให้ใจให้หนุ่มจิระแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะกับรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักลาหนุ่มจิระนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ